ทำไก่ผัดตะไคร้นะครับ พริกแกงตามโดยพริกนะครับ แล้วเดี๋ยวใส่เผ็ดไม่เผ็ดนะครับพริกขี้หนูสวนกับพริกชี้ฟ้าแดงนะครับ แล้วก็พริกแดงจินดานะครับพริกแดงจินดาเนี่ยเขาเรียกพริกแดงจินดา กระเทียมตะไคร้ตำลงไปครับ3อย่างนะครับ แล้วก็ แค่นี้ครับ แล้วก็พริกไทยดำนะครับ กะเอานะครับ ตอนนี้เนี่ยเสร็จแล้ว ก็ใส่ตะไคร้เลยนะครับ ก็ใส่พริกแดงที่ซอยไว้กับใบมะกรูดนะครับ ใบกะเพราไม่ใส่นะ แค่นี้ครับ เสร็จแล้วครับ ไก่ผัดเผ็ดตะไคร้นะครับ เผ็ดเค็ม แน่นอนครับ เดี๋ยวตัดด้วยน้ำตาลหน่อยหนึ่งนะครับ ตัดน้ำตาลนิดหนึ่งนะครับ โอเค น้ำตาลทรายขาวขอรายงานครับ ชิมเอานะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ ไม่เค็มก็ใส่เค็ม แต่เผ็ดแน่นอนแล้วนะครับ เพราะว่าผมใส่พริกไปเยอะเลย ตาอย่างนี้นะครับ ปิดไฟนะครับ ใส่พริกไทยไปหน่อยนะครับ ดูครับ ไก่ผัด ตะไคร้นะครับ สูตรโบราณนะครับ ดูใน Google เอานะครับ ลองหาทำกันดูนะครับ อร่อยครับ